อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กันใน modpack ที่มีชื่อว่า Ice and Fire กันอีกแล้วนะฮะ ก็ที่คลิปนี้ผมก็เอ่อกะว่าจะทำการเอ่อหาพวกทรัพยากร craft ของก็คือผมจะ craft เป็นดาบมังกรนะฮะ ก็คือมันต้องใช้เป็น Wither Bone ด้วยในการ craft ซึ่งมันต้องไปหา cockatrice ใน biome savanna ไงนั่นมันผีดีกว่า โอเคในคลิปนี้จะไปหา cockatrice ใน biome savanna กันดีกว่า เนี่ยฮะมันต้องการใช้เป็น Wither Bone อันนี้ด้วย เราต้องไปหา cockatrice ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปทำเข็มทิศด้วย เข็มทิศนี่คือมันชื่อว่าอะไรว่า compass อะไรอย่างหนึ่งอะมันเป็น natural compass อันเนี้ยหรือเปล่า น่าจะเป็นอันนี้ฮะนี่นี่นี่อันนี้ไง เออ อันนี้ก็ต้องใช้เป็นไม้แล้วก็ใช้เป็นอันนี้ด้วย เป็นเข็มทิศธรรมดาด้วยนะฮะ เดี๋ยวต้องทำการ <laughs> warp ไปที่หมู่บ้านของเรานะไป อ่าโอเคทำการ craft มาแล้วเป็น compass อันนี้เลย ดีที่มีเนี่ย ดีนะที่ขุดเอามาไว้นะฮะ อือโอเค เดี๋ยวผมต้องหาเป็นลูกโอ๊กด้วยฮะ แล้วก็ทำการตัดต้นไม้นี่ก่อนแล้วกัน โอเค ตัดไปฮะ ตัดนานหน่อย อ่า แล้วก็ต้องเก็บแค่ไอ้ลูกโอ๊กอันเนี้ยเนี่ย โอเค เก็บมา เก็บมา มันใช้กี่อันวะใช้สี่ปะอืม อันนี้มันเป็นไม้ เราไม่เอาไม้ เอาเป็นนี่มาสาม แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้นะฮะ เอาเฮ้ย อีกอันหนึ่งไปไหนอะเอาอีกอันหนึ่ง drop ตรงไหนเนี่ย โอเค ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวทำการไป craft ดูฮะ น่าจะครบแล้วแหละมั้ง ไหนดูซิ โอเค เข้ามาเลย ผมใส่เป็นแหวนเนี่ย เป็นแหวน fairy นะ ก็คือตัวเราจะเล็กมากเลยอะแบบโคตรจะเล็กอะแบบเล็กแค่ครึ่งบล็อกเองมั้งเนี่ย แบบตัวเล็กมากนะแหวนนี้ ทำให้เราเป็น fairy แล้วเราผมอะไรเนี่ย <laughs> สับสนอะไรเนี่ย <laughs> นะฮะเออเราขาดดีกว่า เราต้องทำการเอาเพิ่มมาตัดเพิ่มแล้วกัน ตัดต้นไม้เพิ่มแล้วกัน มา โอเค รอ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 ให้มันล้มนะ โอเค มา ได้ยัง โอเค เรียบร้อยฮะ เก็บได้มาเลย ชึบ ไป่ะ น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย ลูกโอ๊ก แล้วก็ต้องแบบ search หา biome savanna อีกนะฮะ โอเค มาทำการ craft เลย นี่ได้มาแล้วฮะ advancement มาสิ เดี๋ยวต้องหา biome savanna หาจากตรงไหนดีวะ เดี๋ยวต้องเอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ขอเอาของไปเก็บแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาเป็นอันนี้เก็บไปแล้วกันนะ ประมาณนี้เลย ไป เดี๋ยวทำการไปกดหาเลยกันนะ search หาเลยว่า biome savanna มันอยู่ตรงไหนนะฮะ อยู่ตรงอ่าแล้วมัน เออ ก่อนนะ ขอหาแป๊บนึง <laughs> นี่มันเป็น mesa ไม่ใช่ savanna เอ้ยนี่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 โอเค เอาเป็น savanna ธรรมดาแล้วกัน ป่าค้นหาอีกเก้าร้อยสี่สิบสี่บล็อกเลยเหรอ ไปทางงูนนะ ต้องไปทางงูน ให้แบบระยะบล็อกมันสั้นลง โอเคไป บินไปครับแบบชิวๆเลย <laughs> เรามีแหวน fairy อยู่คือแบบชิลมากสามารถบินได้นะ บินแบบสำรวจข้ามทะเลกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาผมว่าต้อง craft ไปนี้ก่อนพิธีอุดหูก่อนเดี๋ยวเจอไซเรนนะ ต้องใช้เป็น button เป็นปุ่มแล้วก็ต้อง craft มาสองอันแล้วก็ทำการแบบนี้อ่าได้แล้วครับเป็นอันนี้เป็น ear นี่ earbud หรือเปล่าเป็นที่อุดหูนะฮะ ไป อีกห้าร้อย สี่สิบกว่าสามสิบกว่าแล้ว แล้วมันก็อยู่ใกล้นะเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกันแล้วมันก็อยู่ใกล้อยู่นะแค่ข้ามทะเลไป <laughs> ตรงนี้ก็ถึงแล้วหรือเปล่า อีกสามร้อยแล้วตอนนี้สามร้อยสี่สิบกว่าๆเฮ้ยนี่ไงเจอไซเรนแล้วฮะเอ้ยมันมีไอตัวนี้ด้วย sea serpent อยู่ด้วย เฮ้ยมันกำลังตีไซเรนอยู่ เราต้องไปช่วย ยิงเอ้าเซิร์ฟแม่งโหลดแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะมันมาโหลด map โอ้โหแล้วมันตีแรงไงไอตัวเนี้ยไอ sea serpent เนี่ย มันไซเรนตายไปแล้วฮะมันกัดแรงมาก โอ้แล้วมันเด้งขึ้นมาด้านบน อะไรกันนี่ยิงยิงไม่โดนด้วย ยิงอีกทีนึงโดนไหมเอาโดนหนึ่งนัดถ้าเราเอากระสุนหมดละ แม่งเอ้ย ธนูหมดฮะลูกศรหมดต้องใช้ดาบละ มาขึ้นมาเลยเจ้างูทะเล ขึ้นมาสินายขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย แม่งไม่ขึ้น <laughs> แม่งไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง เอาแล้วมันอยู่ในน้ำแบบนานเลยมันโหลด map ปะเนี่ย map โหลดแล้วเปล่าเดี๋ยวก่อนนะผมว่าทำการเปลี่ยนแหวนก่อน เอาเป็นแหวนนี่เลยแหวนไททันมาเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น มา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  มาเจอกับไททันหน่อยไททัน อือหือตีตีตบไปตบไปนี่นี่เราตีแรงนะครับคือไททันมันจะตีแรงมาก อืมตีตบตบอะไรเล่าตาย <laughs> เรียบร้อยโอ้โหเลือดเราเยอะไงแบบโคตรชิลเลยนี่ฮะเดี๋ยวก่อนนะขอกดปุ่มนี่ไง <laughs> ตัวเราใหญ่อะตัวใหญ่มากอะเป็นเผ่าคนยักษ์เลยอะตอนนี้ เดี๋ยวออกก่อน ออกไปฮะเดี๋ยวต้องเก็บของในทะเลด้วยมัน drop ลงไปใต้ทะเลนะฮะพวก item อืมมันมีกระโหลกของไอ้ตัวนี้ปะเนี่ย sea serpent ป่ะอยากสะสมเอาไว้อะไม่ drop เลยอันนี้มันของไซเรนนี่หว่า เป็นเกตไซเรนนะ แล้วของไอ้ sea serpent อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ปะไม่ใช่ไม่มีว่ะเอา แล้วมัน drop ตรงไหนเนี่ย แย่ละแย่ละหาไม่เจอใต้น้ำก็ไม่มีตรงนี้ล่ะตรงนี้มีปะ เออด้านบนหรือเปล่าอ๋อนี่นี่นี่อ๋อเป็นสีเขียวโอเคเก็บมาก่อนได้เป็นฟันมาด้วยฮะ แล้วก็มีอีกไหมมีกระโหลกปะ มีกระโหลกไหมไม่มีกระโหลกเหรอโอ้โหแม่งเสียเสียดายว่ะเดี๋ยวเอาแหวน fairy ใส่ก่อนจะได้บินได้ โอเคนั้นก็ไปฮะ แต่ว่าข้อเสียของเอาข้อเสียคือค้าง <laughs> ไม่ใช่ฮะก็คือข้อเสียของแหวน fairy นี่คือ มันจะทำให้เลือดเราน้อยลงเนี่ยเลือดเราแบบโคตรน้อยเลย <laughs> สี่หัวใจไหมนะฮะอือหือ อันนี้เอ้ยนี่ไงเจอแล้วสวรรค์หน้าตรงนี้อ่าแล้วก็ต้องมาทางนี้ก็จะเป็นสวรรค์หน้าใหญ่ โอเคเยี่ยมไปเลยเจอแล้วสวรรค์หน้าแล้วมันโหลดอะไรนะโหลดแบบหนักหน่วงมาก ไปไปไปต้องหา cockatrice ก็คือเป็นไก่ไงเป็นไก่ เป็นไก่ปีศาจอันนี้มัน skeleton กับแมงมุม cockatrice จะเจอปะเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย cockatrice cockatrice เอ่อเฮ้ยนี่ไงโอ้ยแล้วมีเป็นหุ่นไล่กาเต็มเลยตรงนี้ เป็นอะไร scarecrow เนี่ย หวัดดีนาย scarecrow แต่ก่อนนะแล้ว cockatrice มันไปไหนนะเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่อันนี้ก็เป็น scarecrow แบบ แบบถอดหัวฟักทองเหรอเอ้ยนี่นี่นี่โอ้โหมันยิงอันนี้ใส่เลย แล้วก็ติดพวก nausea กับติดแบบโอ้โหสุดยอดถ้าติด wither นะ โอ้ยมึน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 หัวมึนหัว อาจจะใครเป็นแบบเป็น motion sickness ก็ <laughs> เสียใจด้วยฮะเพราะว่ามันจะมึนหัวมากๆในการสู้กับเจ้า cockatrice เพราะว่าผมขี้เกียจ craft ที่ปิดตา นะฮะเนี่ยมันจะมึนหน่อย <laughs> แต่ผมไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าคนดูบางคนก็อาจจะเป็นนะ <laughs> แต่ผมไม่เป็นเนี่ยโอเคตีตีตีไปนี่มาเลยมามาเข้ามาเลยเอ้ย drop drop โอเคมัน drop ด้วย ใช้ได้อยู่ เราต้องการเป็น wither bone เท่านั้น โอ้ยแล้วมันตีโดนยากมาก มันโดดไปโดดมานี่ไงตาย drop ปะ drop เนื้อไก่ drop มากี่อันสามอัน ตีสองตัว drop สามอันโอเค drop ยากอยู่นะ อ๋อแล้วมันติดทะเลทรายนี่ว่า biome savanna นี้อ่ะเอ้ยดีอยู่นะติดทะเลทรายด้วยนี่มัมมี่มัมมี่อะไรเล่าเอ้ยมีอีกตัวนึงโอ้โหแล้วมันเกิดกันเยอะไง cockatrice อ่ะแถวเนี้ย เราพอแล้วเราแค่นี้แหละ เนี่ย scarecrow ตีไหม <laughs> ตบหน้าแม่งเลย scarecrow หุ่นไล่กาโอ้โหมันถือเคี้ยวด้วยว่ะ อุ้ยโอ้ตีแรงกว่านะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันกระ spin ไล่เรา อือหือ โอ้มันตีโดนมายากว่ะ เฮ้ยตีถึงว่าโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่เราตีเข้าสิบห้า damage เลย อืมตายเอากาอีกาแม่งตกเลย drop อะไรปะ เหมือนจะ drop แค่กรงเล็บอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ฮะตีอีกาเลย ตรงนี้มีอะไรโอ้โหมีแต่ cockatrice เต็มเลยแล้วก็มีเป็นหุ่นไล่กาตรงนี้นะอีกหนึ่งตัว อ๋อมันก็ที่สุดแค่นี้เฮ้ยมังกรนี่ว่ะตรงนู้นนั่นน่ะ เฮ้ยสองตัว มังกรสองตัวเลย โว้ยเฮ้ยผมว่าเอาดีกว่าไหมคลิปนี้ มันเป็นมังกรธรรมดาละจากคลิปที่แล้วคือเป็นมังกรกระดูกแต่นี่คือเป็นมังกรแบบธรรมดาแล้วนะฮะ มังกรไฟ เดี๋ยวก่อนนะขอทำการเปลี่ยนเป็นแหวนไททันก่อนเฮ้ยเอานี่ทิ้งแม่งเลย แม่งของเยอะ แล้วก็เอาแหวนนี่ออกแหวนไททันใส่อ่ามา มาเลยนาย เจ้ามังกรแดง สุดยอดไปเลยมานักล่ามังกรมาแล้วไปไปไปโอ้โหเนี่ยผมตัวใหญ่แบบพอๆกันเลย <laughs> พอๆกับมังกรเลยเฮ้ยมันไม่มันไม่สามารถฆ่าเราได้ถ้าเกิดเราตัวใหญ่อะเออนี่ไงตีตบไปตบฟันไปฟันตัวเข้าไป เอ้ยแล้วนายจะคาบเรายังไงอ่ะนายคาบเราไม่ได้เราเราเป็นไททันนะฮะเอาไงต่อฮึนี่ ฟันฟันหน้า โดตีโดตีติดคริโหมันบินว่ะมันตีไม่ถึง นี่ตีถึงแล้วหนึ่งทีเจ็ด damage โอ้โหเข้าเจ็ดเหรอ อะไรอะไรนายคาบเราไม่ได้เหรอฮือนายคาบเราไม่ได้ นี่ตบ <laughs> ตบเข้าไปเรียบร้อยตายฮะอีกหนึ่งตัวล่ะ ต้องเล่นให้หมดแล้วรังมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยแล้วมันเกิดมาแล้วรังไม่มีเหรอ มันคืออะไรเนี่ย spawn เองได้เหรอมังกรอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยมัน spawn แปลกๆกันเนี่ย ไอไอไฟเวอร์ชันนี้คือ mod มัน spawn แปลกๆนะฮะมาตีตีไปตบเลย ตบหน้าตบหน้า มันก็ไซส์พอๆกันนะมังกรอะ แต่ว่าเสียงมันโคตรดังนะเดี๋ยวค่อยเบาเสียงในคลิปแล้วกันเสียงเกมอะดังมาก ตีตบ ตบไป โอ้โหเลือดมันสามร้อยกว่าๆเลยเหรอแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อย ตายฮะ <laughs> เราคือนักล่ามังกรไง นี่ฮะจากคลิปที่แล้วคือมันเป็น skin กระดูกแต่ว่าตอนนี้คือมันเปลี่ยนละเพราะว่าเทศกาลฮาโลวีนมันจบแล้วไงเออ ก็ถือว่าดีนะเฮ้ยถ้าเกิดเป็นช่วงปีใหม่มันจะใส่ชุดซานต้ามานะ <laughs> มังกรนะ เฮ้ยอ๋อตัวนี้มันมีเป็น dungeon ด้วยนี่หว่าข้างๆที่เราฆ่ามังกรอ่ะเนี่ยมันคือ dungeon อะไรไม่รู้นะผมเพิ่งมาสังเกตเห็นแล้วก็ค้างเลยนะฮะโอ้โห มันโหลดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราเข้าได้ปะตัวเราใหญ่เกินปะเนี่ย เอ้ยเข้าได้อยู่เฮ้ยเอ้ยนี่มันไอเป็นกล่อง mimic นี่หว่าเป็น mimic crab เฮ้ยตัวนี้คือสามารถเลี้ยงได้ เลี้ยงได้ฮะไอตัว mimic เนี่ยแต่ว่าต้องใช้อะไรในการ tame นี่แหละผมลืมแล้วว่ะ โอ้ยแมงมุมแมงมุมพิษ ตีตีไปโอ้โห โอ้โหแล้วมันตีแรงด้วย พิษมันแรง โหแล้วมันตีโดนยากไงมังไอ้มังกรเลย <laughs> แมงมุมพิษอ่ะนะมันตัวเล็ก อืมเดี๋ยวทำการกินนี่ก่อนแล้วกันมา มาเลยแมงมุมตีตบไปตบไปอุ้ยไม่โดนมันตีไม่โดนอ่ะเออ ไอ้นี่ก็อะไรแล้วรำคาญเหลือเกินตัวมันเล็กเกินแต่ต้องไปทำทุบแบบทุบ spawner มันวะ ไม่งั้นคือมันน่ารำคาญนะ มาที่ spawner แมงมุมตรงนี้หรือเปล่าวะใช่ปะ โอเคน่าจะใช่มั้ง spawn แมงมุมโอเคใช่ฮะทุบเลยเฮ้ยแล้วมันตีด้านหลัง แป๊บนึงขอนี่ก่อนเอ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยคือตัวอะไรวะ เฮ้ยมันเป็นแมลงอะไรไม่รู้ฮะแล้วมาตีเรา เฮ้ยมันเป็นหิ่งห้อยอะมันเหมือนหิ่งห้อยเลย นี่ไงหิ่งห้อยดุร้ายอ่ะนี่ตายไปเลย เฮ้ยอยากเลี้ยงไอ้ตัวนี้อยากเลี้ยงมากอ่ะอยากได้อ่ะ มันต้องทำไงวะเนี่ยต้องใช้อะไร tame อ่ะ ใช้เนื้อเน่า tame เหรอถ้าเกิดจะไม่ผิด หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ขอทำการดูก่อนสินี่ไงเรามีเนื้อเน่าอยู่ในนี้กล่องโอเคนี่เก็บไปก่อนเอานี่มา tame ได้ปะ หึ tame ไม่ได้อ่ะอะไรวะมันต้องใช้อะไร tame อ่ะลืมแล้วอ่ะโอ้แล้วไอ้หิ่งห้อยนี่อะไรเนี่ย แม่งมาจากไหนวะ แม่งมาจากไหนนี่ไงตีไปก่อนนี่ตายเฮ้ย spawner อะไรอ่ะอันนี้ เออ เฮ้ย อ๋อ มันคือ spawner หิ่งห้อย โอเคก็เราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันใช้ในการปั๊มอะไรสักอย่างหนึ่งได้ฮะ เดี๋ยวไฟปักไว้ก่อน กันมันเกิด อ่ะ เฮ้ย แต่อยาก tame เนี่ยมันใช้อะไร tame วะเนี่ยไอตัวเนี้ยอยากรู้อ่ะ แล้วเนี่ยมันเหมือนจะมีจี้อะไรสักอย่างหนึ่ง มันบอกว่าเพิ่มโบนัส damage ให้กับพวก undead บวกสิบก็คือตี undead ก็คือพวกพวกซอมบี้อ่ะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เลยฮะ ดีป่าวะ มันใส่ในช่วงไหนอะใส่ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อมันมันใส่ตรงสร้อย เฮ้ยแต่ว่าสร้อยของเราอันนี้มันดีอ่ะ อันนี้มันก็หน่อมแนมอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อจำเป็นนะ แต่มันตีพวกซอมบี้ขึ้นตีแรงขึ้นแต่ว่ามันก็แล้วไงอ่ะเราดาบแล้วก็ตีแรงอยู่แล้วอ่ะนะ อ๋อมันต้องใช้อันนี้ในการ tame เจ้า mimic crab นะฮะนี่ไงมันโอ้โหแล้วมันใช้ของจาก นรกเลยมันต้องไปล่าตัวเนี้ยสลัมเมนเดอร์อ่ะโอ้โห ยากเอาการอย่างเนี้ย เออเราอยากจะอุ้มมันได้ปะอุ้มแบบกลับไปที่บ้านเราอะเอาไว้ก่อนอะนะเอาเอาน้องเก็บไว้ก่อนอะได้ปะเนี่ย เอาต้องเอาของทิ้งก่อนอันนี้ทิ้งไปเลยเราไม่เอาละ เอาต้องเอาโล่ออกโอ้โหต้องทิ้งสองอันนะทิ้งแครอทไปนี่เก็บไปก่อนไปตรงนี้แล้วก็เอาโล่ออกก่อนฮะในการอุ้ม มาซิลองอุ้มดิจะอุ้มได้ปะ ได้ขอให้อุ้มได้แต่นะ อุ้มได้ไหมเอ้ยอุ้มได้อุ้มได้เอาอย่างนี้ก็เอาไว้ที่บ้านดิ เดี๋ยวต้องเอ่อแปลงร่างเป็น fairy ด้วยอ่ะ ก่อนนะขอวางก่อนนะขอใส่เป็นแหวน fairy ก่อน แล้วกันนะเอ้ยมันมันน่ารักมากเลยอ่ะ เจ้ากล่องเดินได้เนี่ย โอเคใส่แหวนก่อนแล้วกันจะอุ้มได้ปะถ้าเกิดใส่แหวนเนี่ยลองอุ้มดิ เฮ้ยอุ้มได้ปะ กดอุ้มเอ้ยเอาอุ้มได้อุ้มได้โอ้ยไปเลยไปเลยบินกลับบ้านเลย <laughs> บินกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมาสำรวจทีหลังนะเออเราเอานี่ไปเก็บก่อนเอาน้องไปเก็บก่อน อยากได้น้องโอ้โหเขากระทิตอือหือ เดี๋ยวต้องมาทางนี้ฮะเรากลับเรามาจากทางไหนวะเนี่ยทางนี้ปะเนี่ย ผมจำไม่ผิดก็คือเรามาจากทางที่มันเป็นเกาะเล็กๆประมาณตรงนี้แล้วก็เราต้องตรงไปทางงู้นหรือเปล่านะฮะ เออเดี๋ยวลองตรงไปดูว่าจะเจอทางกลับบ้านหรือเปล่านะฮะ ป่ะว่ายแบบบินไปเลยแล้วกันว่ายแล้ว <laughs> พูดอะไรไม่เนี่ยผมเนี่ยฮะเริ่มเบลอๆแล้ว อืมตรงนี้มันเป็นตรงไหนเนี่ยเออ ใช่ทางเดิมปะวะเหมือนจะเหมือนจะไม่ใช่ทางเดิมเลยวะทางเนี้ย เออแปลกๆซะเนี่ยเหมือนจะมาผิดทางหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะมาผิดทางหรือเปล่าสภาพนี้ ใช่ไหม เรามาผิดทางใช่ไหม จำได้มันไม่มี sea serpent นะ โอ้ย sea serpent สองตัวเลย <laughs> จำได้ว่ามันไม่มีนะเว้ยทางเนี้ยเรามาผิดทางเหรอแต่ก่อนนะ โอเคมาแล้วฮะ กว่าจะมาได้ หลงไปหลายรอบ <laughs> เฮ้ยเอาน้องไว้กับไว้ชั้นบนดีกว่านะฮะ อันนี้คือบ้านเราปะเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ป่ะบ้านเราหรือเปล่าวะ เอ้ยไม่ใช่ดีกว่าเอาหลงอะหลงหลงหลังไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่บ้านเรา มันเราอยู่ตรงนู้น มันหลงหลงบ้านหลงบ้าน อ่าต้องหลังนี้ดิเออเดี๋ยวเก็บไว้ชั้นบนดีกว่าเดี๋ยวน้องเดินหนีนะ เอาเก็บไว้ชั้นนอนเลยนะฮะ ชั้นบนสุดเลย เออตรงนู้นโอเคขึ้นไปขึ้นไปอ่าเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะเอาไว้ตรงนี้แหละทำการวางเลยเรียบร้อยได้แล้ว <laughs> น้องไม่มีแครบนะเป็นปูกล่อง ก็คือเราต้องอันนี้ก่อนเราต้องไปเอาอันนั้นของจากนรกก่อนแต่ว่ายังก่อนละกันนะคลิปนี้ เดี๋ยวเอาไว้แบบทำการ craft ของก่อนต้อง craft เป็นพวกอาวุธมังกรเนี่ยเอออาวุธจากกระดูกมังกรด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอทำการเก็บของก่อนละกันนี่เก็บไปแล้วก็เอาไปนะเนี่ยสร้อยนี้เก็บไปก่อนละกัน แล้วก็เอานี่โอเคประมาณนี้ละกันนะ แล้วก็เอาหมวกอัศวินที่ใส่ เฮ้ยผมอยากได้เคียวอ่ะเคียวมังกรมันเท่มากเลย ต้องใช้เป็นอะไรใช้เป็นใยแมงมุมโอ้โหเรามีปะเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะ โอเคเรียบร้อยฮะทำการ craft ไปแล้วละกัน เนี่ยมันมีแบบ พวกแบบออร่าไฟเนี่ยไออาวุธไฟอ่ะมันโคตรเท่เลย <laughs> มันโคตรเท่เลยนะไอพวกเนี้ย โอเคครับเป็นเคียวก่อนผมชอบชอบเคียวมากอะเคียวมันเท่ดีอะ เหมือนยมทูตอะ ใส่เป็นไฟได้ปะเฮ้ยเอ้ามัน เอ้ามันใส่ไฟมังกรให้กับเคียวแบบเนี้ยไม่ได้หรอ อันนี้มันเป็น enchant แต่มันต้องทำยังไงถึงจะเป็นไฟวะ เฮ้ยมันมันเปลี่ยนวิธีการ craft เหรอเวอร์ชันนี้ พวกอาวุธมังกรไฟอ่ะ เฮ้ยมันแย่แล้ว <laughs> มันแย่แล้วมัน craft แบบนี้ไม่ได้อะมันใส่แบบนี้ไม่ได้หรือว่าเออบนนี้อืม ไม่ได้มันเนี่ยเราอยากทำให้มันไฟแบบเนี้ย <laughs> ทำยังไงวะ เป็นพวก sharpness smite เออมัน ทำไงไม่รู้อะตอนนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไง ไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วมันอาวุธมันเท่มากอะมีแบบพวกออร่าวับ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 ด้วย มีเป็นแอนิเมชันเนี่ยตรงดาบอะตรงใบดาบอะแม่งโคตรเท่เลยฮะ อยากได้มากเลย แต่ครับไม่เป็นอ๋อผมรู้แล้ว โอ้โหมันแบบมันยากมากแล้วในการทำก็คือ เราต้องมีเป็นมังกรก่อนก็คือมันต้องทำการหลอมอ่ะ หลอมแบบเนี้ยนะเนี่ยต้องใช้มังกรในการเผาแล้วก็หลอมแบบนี้นะโอ้โหแล้วมันทำยากมันต้องมีมังกรก่อนไงเราต้องเลี้ยงมังกรก่อนถึงจะทำได้ มันน่าจะเป็นอาวุธ late game ป่ะนี้ เป็นของ late game แน่ๆเลยฮะ ยังทำไม่ได้อยู่ตอนนี้โอ้โหมันทำยากอยู่นะเนี่ย ต้องหามังกรต้องไปเลี้ยงมังกรก่อนนะฮะโหเข้าใจแล้ว <laughs> ถึงว่าทำไมมันเป็นแบบอาวุธเท่จัง มันเป็นอาวุธ late game โอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางนั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย